สวัสดีครับนักเรียน ห้องเรียนครูต๋องป .สี่ นะครับ วันนี้ครูจะมาทำหน้าที่สอนในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ในหัวข้อเรื่องการนับและการเทียบศักราช การนับศักราชครับ หัวข้อแรก การศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ พบว่ามีการระบุเวลาเมื่อกล่าวถึงเหตุการณ์นั้น ระบุเป็นศักราช จุดเริ่มต้นของศักราชที่หนึ่งจะเริ่มนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์สำคัญอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยการศึกษาประวัติศาสตร์ในยุคสมัยต่างๆ พุทธศักราชจะเริ่มใช้หลังจากพระพุทธเจ้าได้ปรินิพพานได้หนึ่งปีนะครับ เป็นศักราชที่มีความยาวนานและยังใช้อยู่ในปัจจุบัน คริสต์ศักราชก็จะเป็นศักราชประจำศาสนาคริสต์ ฮิจเราะห์ศักราชเป็นศักราชประจำศาสนาอิสลาม จุลศักราชจะมีใช้ในช่วงระหว่างสมัยสุโขทัยอยุธยานะครับ ปัจจุบันก็ได้เลิกใช้ไปแล้ว รัตนโกสินทร์ศกจะใช้ในระหว่างรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่หก แล้วก็ยกเลิกไปแล้วนะครับ มหาศักราชจะเป็นศักราชประจำประเทศพม่า การเทียบศักราช การนับศักราชที่แตกต่างกันจะทำให้เกิดความไม่ชัดเจนในการศึกษาประวัติศาสตร์ในไทยและสากล ดังนั้นการเทียบศักราชให้เป็นแบบเดียวกันจะช่วยให้สามารถศึกษาเรื่องราวประวัติศาสตร์ได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น หลักเกณฑ์การเทียบศักราชนะครับ หลักเกณฑ์ก็จะมีหลักเกณฑ์ที่ว่าเราจะเปลี่ยนพุทธศักราชไปเป็นคริสต์ศักราชอย่างไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็ตัวอย่างเช่น ปีนี้พุทธศักราชที่เท่าไหร่นะ ปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใช่ไหม มันก็จะตรงกับคริสตศักราชหรือปีคศห้าสี่สาม เอ้ยไม่ใช่ดิ จะตรงกับคศสองพันยี่สิบเอ็ด ในปัจจุบันใช่ไหมครับ เรามีการคำนวณยังไง ก็จะมาเทียบว่าพุทธศักราชมีจำนวนปีมากกว่าศักราชอื่นอย่างไร อย่างเช่น พุทธศักราชมีมากมีจำนวนปีมากกว่าคริสต์คศอยู่ ห้าร้อยสี่สิบสาม ปี พุทธศักราชมากกว่ามหาศักราชสอง หกร้อยยี่สิบเอ็ด ปี พุทธศักราชมากกว่าจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ปี พุทธศักราชมากกว่ารัตนโกสินทร์ศกอยู่ สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ปี พุทธศักราชมากกว่าฮิจเราะห์ศักราชอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีครับผม การเทียบศักราชในระบบต่างๆนะครับ อันนี้ ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนศักราชอื่นมาเป็นพศใช่ไหมครับ เราจะทำการบวก แต่ว่าถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนจากพุทธศักราชไปเป็นศักราชอื่น เราจะทำการลบออกนะครับ อย่างเช่น มหาศักราชเปลี่ยนเป็นพศ เราจะต้องเอามหาศักราชที่เท่าไหร่ก็มาบวกเพิ่ม หกร้อยยี่สิบเอ็ด ปี ก็จะได้พศที่เท่านั้นนะครับอ่ะจุลศักราชเหมือนกันครับ หนึ่งพัน เปลี่ยนเป็นพศต้องบวกเพิ่มเท่าไหร่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ก็จะได้พศ ส่วนการที่จะเปลี่ยนจากพศไปจุลศักราชก็ต้องลบออกนะครับ อันนี้หลักการจำจำง่ายๆ เปลี่ยนเป็นจากศักราชอื่นมาเป็นพุทธศักราชเราก็ต้องบวกเพิ่ม ถ้าจะเปลี่ยนจากพศไปเป็นศักราชอื่นให้ลบออกนะครับจำนวนปีก็ตามนี้เลยนะครับ ครูขออนุญาตข้ามไปอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่าเวลาการทำคลิปมันจะกำหนดเวลาให้ครูไม่เกิน สิบห้า นาที อันนี้นักเรียนอดทนนิดนึงไม่เกิน สิบห้า นาทีจบอ่ะมาดูตัวอย่างกัน มาดูตัวอย่างเพื่อความเข้าใจนะครับ มาดูตัวอย่างว่าอ่ะจากพุทธศักราชเปลี่ยนเป็นคริสต์ศักราชจะทำยังไง จากอ่าเท่าไหร่นะ จากพศไปเป็นศักราชอื่นให้ทำยังไงครับ เมื่อกี้ครูพูดไปแล้ว ให้ลบออก ลบออกเท่าไหร่ จากพศลบออกก็คือลบห้าร้อยสี่สิบสามใช่ไหมครับ ตัวอย่างเช่น พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เปลี่ยนเป็นคศโดยนำห้าร้อยสี่สิบสามมาลบออก ก็จะได้ปีคศที่ สองพันหก เห็นไหมครับ ในกรอบเขียวๆก็จะเป็นปัจจุบันใช่ไหมครับ ตอนนี้พศเท่าไหร่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลบออก ห้าร้อยสี่สิบสาม ก็จะได้ปีคศสองพันยี่สิบเอ็ด ในปัจจุบันครับ อันนี้การเปลี่ยนคริสต์ศักราชมาเป็นพุทธศักราชให้นำคศบวกกับ ห้าร้อยสี่สิบสาม ตัวอย่างเช่น คศสองพันหก เปลี่ยนเป็นพศโดยนำห้าร้อยสี่สิบสาม มาบวกเพิ่ม ก็จะได้เท่ากับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ เหมือนกับปัจจุบันในกรอบสีสีฟ้าๆนะครับ สีฟ้าก็จะเป็นคศสองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม บวกเพิ่ม ห้าร้อยสี่สิบสาม ปีก็จะได้ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในปัจจุบันนั่นเองครับ ง่ายๆประมาณนี้อ่ะอันนี้เป็นจุลศักราชอ่ะทำยังไงนะครับ จากพุทธศักราชเปลี่ยนเป็นจุลศักราชก็จะทำยังไงครับ ลบออกอืมลบเท่าไหร่ไปดูตรง พุทธศักราชจุลศักราชได้เลยครับใช่ไหม ก็จะได้เท่าไหร่ครับ สมมติตัวอย่างพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เปลี่ยนเป็นก็เปลี่ยนเป็นจุลศักราชก็นำ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด มาลบออกก็จะได้ปีจุลศักราชที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง นั่นเอง จบในเรื่องนี้ครับเรา ไปถึง ใบงานแจ็คพอตมาแล้วโอเคไหมครับใบงานเรื่องการนับและการเทียบศักราชกิจกรรมที่สองนะครับคำสั่ง ให้นักเรียนระบุหลักเกณฑ์การเทียบศักราชให้ถูกต้องอ่ะไปดูข้อแรกครับตัวอย่างเขามีมาให้แล้วเปลี่ยนจากศักราชอื่นมาเป็นพศเราต้องทำยังไงครับ บวกเพิ่มใช่ไหมแต่ถ้าเกิดจาก ศักราชอื่น จากพศไปเป็นศักราชอื่นให้ลบออกอ่ะข้อแรกตัวอย่างว่า มหาศักราชที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เราจะเปลี่ยนเป็นพศเราต้องทำยังไงครับก่อนอื่นไปดูตารางอันนั้นเลย ในการบวกลบอ่ะไปดูมศมศกี่ปีครับมศก็คือหกร้อยยี่สิบเอ็ดใช่ไหมเขาก็เลยนำ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง มาบวกกับหกร้อยยี่สิบเอ็ดจึงได้เท่ากับปีพศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ดครับ ข้อต่อไป ฮิตเลาะศักราชเปลี่ยนเป็นพศ ฮิตเลาะศักราชที่สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเปลี่ยนเป็นพศต้องทำยังไงครับบวกเพิ่มใช่ไหมบวกเพิ่มเราต้องไปดูข้อไหนครับเราต้องไปดูข้อฮิตเลาะศักราชฮิตเลาะเปลี่ยนเป็นพศมันต่างกันกี่ปีครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีแสดงว่าข้อนี้เราต้องบวกเพิ่มไปกี่ปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีก็เท่ากับปีพศที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ครับผม ข้อต่อไป อ่ะ ตามทันไหมครับตามทันนะค่อยๆทำไปอ้าวมหาศักราชเปลี่ยนเป็นพศต้องทำยังไงครับบวกเพิ่มเพราะว่าศักราชอื่นมาเป็นพศ ต้องบวกเพิ่มเข้าใจนะครับ เก็ตนะโอเคไหมครับ มหาศักราชที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า เปลี่ยนเป็นพุทธศักราช ต้องทำยังไงครับก็เอา หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า บวกไปกี่ปีหกร้อยยี่สิบเอ็ดปีได้เท่ากับปีพศที่เท่าไหร่พศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ข้ามไปข้อต่อไปเลยครับอย่างรวดเร็ว จุลศักราชที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม เปลี่ยนเป็นพศ จะได้พศที่เท่าไหร่อ่ะก็ต้องเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม บวกเพิ่ม หนึ่งพันหนึ่งร้อย แปดสิบเอ็ด นะครับอันนี้แปดสิบเอ็ดนะครับขออภัยแปดสิบเอ็ด ครูเขียนผิดอีกแล้วโอเคไหมครับ <laughs> ต้องขอโทษ นักเรียนด้วยนะครับอ่ะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับเป็นเท่าไหร่นะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม บวกกับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ได้เท่ากับปีพศ สองพั พันสี่ร้อยสามสิบเก้า ข้อต่อไปเลยนะครับคศหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ เปลี่ยนเป็นพศ ตรงกับพศที่เท่าไหร่ครับ ก็ต้องเอา หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ มาบวกกับ ห้าร้อยสี่สิบสาม ใช่ไหมครับ มาดูตัว ช่องเล็กๆด้านซ้ายมือนะครับ ก็ได้เท่ากับปีพศเท่าไหร่ครับ เท่ากับปีพศ สองพันหกสิบสาม ข้อต่อไปรัตนโกสินทร์ศกที่หนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมตรงกับพศที่เท่าไหร่ก็ต้องเอาหนึ่งร้อยยี่สิบบวก สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ ได้เท่ากับปีพศที่เท่าไหร่ครับ ปีพศที่ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ อันนี้เป็นการบวกแล้วใช่ไหมเรียนคณิตศาสตร์ไปในตัวเลยอ่าพศ เปลี่ยนเป็นศักราชอื่นต้องทำยังไงครับให้ นำปีของศักราชนั้นมาลบออกใช่ไหมอย่างเช่นปีพศสองพันสามร้อยสิบ ตรงกับมหาศักราชที่เท่าไหร่ก็ต้องเอาสองสามหนึ่งศูนย์ลบออก ด้วย หกร้อยยี่สิบเอ็ดปีตรงกับมหาศักราชที่ เจ็ดร้อยสี่ครับ ข้อต่อไปเลยครับพศหนึ่งพันแปดร้อยตรงกับจุลศักราชที่เท่าไหร่ก็ต้องเป็นอะไรครับจุลศักราชต้องลบออกกี่ปีลบออก หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ปีใช่ไหมก็ต้องเป็น หนึ่งพันแปด ลบ หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่ง เท่ากับจุลศักราชที่เท่าไหร่ครับ จุลศักราชที่หกร้อยสิบเก้า ข้อต่อไปเลยนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เปลี่ยนเป็นฮิจเราะห์ศักราช ได้เท่าได้วิธีไหนอ่ะก็ต้องเอา สองพันห้าร้อยสามสิบ มาลบออกฮิจเราะห์ฮิจเราะห์ลบออกเท่าไหร่ครับ ฮิจเราะห์ลบออก หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีก็ต้องเป็น สองพันห้าร้อยสามสิบ ลบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ได้ฮิจเราะห์ศักราชที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปด ใช่ไหมครับอ่ะข้อสุดท้าย พุทธศักราชเปลี่ยนเป็นรัตนโกสินทร์ศกใช่ไหมครับพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ตรงกับ รัตนโกสินทร์ศกที่เท่าไหร่ก็ต้องเอา สองสี่สี่สาม ลบออกด้วย สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ ตรงกับรัตนโกสินทร์ศกที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ใช่ไหมครับ อืมนักเรียนเข้าใจใช่ไหมฮะเข้าใจนะครับอ่าเดี๋ยวครูย้ายออกมาตรงนี้จะได้เห็นชัดๆอ่า ครับ วิชาสำหรับใบงานในรอบนี้ก็น่าจะทำกันได้นะครับ อันนี้เป็นคล้ายๆกับเป็นเฉลยทั้งหมดแหละ แต่ครูไม่อยากให้นักเรียนทำเองเผื่อไม่เข้าใจ อันนี้เป็นการอธิบายที่พยายามให้มันชัดเจนแล้วนะครับ หวังว่านักเรียนจะทำกันได้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ต้องขออภัยครูอาจจะพูดเร็วเพราะว่าอันนี้เป็นคลิปแรกที่ครูทำเลยจริงๆ โอเคนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ Thank you and see you again next time. สวัสดีครับ